ล่าสุดบริษัทเลิกจ้างแล้วนี่ยังนะครับ ยังไม่ใช่การเลิกจ้าง ถ้าเราไปอ่านประกาศที่บริษัทประกาศออกมาเนี่ยนะครับ บริษัทใช้คำว่าขอใช้สิทธิ์ปิดงาน งดจ้างกับสหภาพแรงงานนะครับ ไม่ใช่การเลิกจ้างนะสองคำนี้ไม่เหมือนกัน เลิกจ้างเป็นแบบหนึ่งปิดงานงดจ้างเป็นแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งไอ้การปิดงานมันคืออะไรล่ะ การปิดงานเนี่ยมันเป็นไปตามพรบแรงงานสัมพันธ์นะครับ ที่บอกไว้ว่ากรณีมีข้อพิพาททางแรงงานเกิดขึ้นตกลงกันไม่ได้อะอย่างกรณีนี้ก็คือตกลงเรื่องโบนัสกันไม่ได้นะฮะลูกจ้างก็อยากได้แบบนึงนายจ้างก็อยากได้แบบนึงทำยังไงดีในเมื่อตกลงกันไม่ได้จะเกิดสิทธิ์อยู่ 3 อย่างครับ เรื่องแรกครับนายจ้างและลูกจ้างตกลงกันเอางี้ละกันหาคนกลางชี้ขาดจะเอาโบนัสกี่เดือนได้แบบที่ 1 แบบที่2ครับลูกจ้างบอกเอางี้ละกันในเมื่อไม่ให้นะครับขอนัดหยุดงานไม่ทำงานเลยเนี่ยนะครับหรืออย่างที่3ครับนายจ้างเปิดเกมก่อนเลยฮะในเมื่อไม่ได้ใช่ไหมนั้นปิดงานงดจ้างพูดง่ายๆยังไม่ต้องทำงานจนกว่าจะตกลงกันได้เนี่ยนะครับเอาง่ายๆมันคือกลยุทธ์ในการต่อรองกัน ถ้าตกลงกันยังไม่ได้ก็ช่วงนี้ยังไม่ต้องทำงานปิดงานกันไปก่อน ไม่ใช่การเลิกจ้างนะ ถ้าตกลงกันได้แล้วก็กลับมาทำงาน ถ้ายังตกลงกันไม่ได้ก็เป็นไงฮะก็หยุดงานกันไปก่อนดูซิว่าใครจะไหวกว่ากันเนี่ยนะครับนะตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการปิดงานซึ่งไม่เหมือนกับการเลิกจ้างนะครับหลายคนอาจจะยังเข้าใจผิดอยู่นะครับถ้าชอบการสรุปกฎหมายแบบนี้ก็ติดตามพี่หมอได้และมาติวนิติศาสตร์รามคำแหงกับพี่หมอได้ที่ติวกฎหมายกับพี่หมอนิติรามนะครับ